บัดนี้ ข้าขอนมัสการน้อม องค์เอกนาถนเมโทสวงยอดไปยามไตแก้ว ข้าขอสวัสดีน้อม ใน ธรรมพุทธบาทคุณพยกใจเก่าถนอมไหวคู่สู่ยา
โอ้ไปถ่ายอยู่บ่จังเห็นน่ะ
พวกเราไปพวกไหนพวกเรา ไอ้มี
หวงพระธรรมอยู่คำไม่และลำคนิ่งหา
เอาไปหัว
คุณพระสงฆ์นำพาให้อยู่เย็นให้ฮ้อนนะคุณบิดอนจรัสจา คุณมารดาให้ไว้ คำนะ
บอกเสือเสียบในมา
ขอให้และลำสิ่ง
หามึงไหม
บอกแล้วแต่ว่า
อยู่ให้
ฮะ
บอกว่าเสือเสียบในพวก
อยู่ดี ว่าโรกาวานี้ได้สี่
ใส่เกือบเหลือบ
ไม่ยาก
ปองมองหา
ว่า
เทวดา
ไม่ให้
เอียง
อ่ะเป็นดีหายเอา สิบบาทอะ สิบบาทไม่ให้
ผู้ของ
แล้วหรือว่าแล้ว
ไว้งามหลอน
ยัง
ตอนแรกเด้อตอนแรกเด้อ
เอาครับ
ผู้นำผลมาให้พญาแตงแรงประเสริฐผู้ลำเลิศในแรงทางภาษาเสือและอยู่เย็นนะบอกเคยนี้หลีกเป็นโอ้ยและลำน้ำหามาหิตา และลิงแต่สิ่งที่มีไว้ น้องเลือท้ายตัวให้ มาดูไว้ ว่าซอย เสือ นะ มนุษย์สายุภาคพื้นหน่วยพื้นมือได้หักพอนะขอ ว่า ก้าวย้อนพระอินทร์ปอนพรประสาน โลกกบาลเทวาทั่วทิศสายและจอง โปรดได้มองและเยี่ยม เยี่ยมเขา
ไปบูรคบาล
ในเศร้า หอมนะสิทธิพมอยู่สันฟ้าในที่อยู่ว่าซอยสู้อีกผู้ยาแต่ผู้ให้อยู่ทรงคงสี มาเย็นทีราคาแพ้พลาให้มาอยู่
ไปไล่ไปมานี่ไป
ให้บุญโซ่
นี่มันจังเห็นนี่
ให้บุญคำ
มา
ให้บุญ
เอาอยู่นี่มันจังเห็น
ให้บุญ
อย่าเลยลงไปไหน
ลาง
ยืนอยู่เทิงนี่
ให้พิธีกรรม
ลูกน้องเนี่ย
อัญเชิญพระอุปคุตเมื่อรักษางานนมัสการองค์พระธาตุแก้ว สำเร็จผวน
ซ่องอร่อยฟาร์ม
ตัว สู่แล้วให้เป็นแก
อร่อยฟาร์มฟาร์ม้
ว แม่นพองสี บุญคุณมี สีล้น ลังปู
ใครอยู่นครบาลบ่หนาวเนาะ มีลูกพี่พุทธปีแร เนาะ เฮ้ย จะได้ผิงไฟเลยเจ้า
บัดนี้ว่านะโมนอมนะนาโถเป็นที่เพิงพันเตขาผู้น้อยไว้คอยก้มนมัสการนะไตสามทวนรัตนังแก้วแกนนะข้าขอนบนอบน้อมสวัสดิ์ป้องปองภัยชีวิติงชีวิตังขาอายุไขดวงยอดขอถวายยกให้พระไตรแก้วว่าหน่วยสาม ขอจงสวัสดีทวน บ่มวน ทำทั้งสี่คืออายุวันนะสุขาภาลามีจงบังเกิดแก่ฝูงขาน้อยผู้คอยไหวโนปาคุณ นะ อายันตุพ้นโต โยเทวาสังขโยดูก่อนท่าน ฝูงโมเทวา ทั้งอินตาผู้ทรงฤทธิ์ติวอนันต์มหันเตือน คือว่าในวันเมื่อถือยามตามเริกฝูงข้าน้อยมากล้น ขนเขาว่าอังออกยกมือขึ้นจอก่อยย่อยกขันสมมา มีมาลาดวงหอมกินพยอมโอ้ยเทียนไต ขันขมาบูชาวายเทียนทองเอ้ยว่าถูกแต่ง สีเพิ่มเทียนโทบไตเติมแต่งว่าแต่งตาม มากเบ่งพร้อมมาผู้ดูสวยสาพักงามกะแต่งตามโอ้ยของเขา ตั้งเป็นเท้าเคียงคู่ ผู้พันยากอดอกไม้หอมแต่งแต้มถือผ้าว่าเครื่องดา แกงมาค่าใส่เหลื่อมนะเกียมปุ่ม คนสถานเทียน ภายในนี้ท่านพระผู้พัทราธรรมยศเจ้าอาวาสธรรมปยศเจ้าอาวาสวัดศิลามงคลเจ้าคณะตำบลธาตุพนมเป็นเขาหมู่มวลสงฆ์ มีใจปงในศีลบ่บินเพพ่อหน่อยภายนอกนี้ท่านผู้บังคับการ นอปขคฤหัสถ์ผู้ข้ามคัง นั่งนอบไหวกายใกล้ว่าห่วมเฮียน ดูก่อนท่านมวลโมเทพาทรงศักดามีฤทธิ์กะเมินโลกากวาง ทั้งหลายพวงฟังเสียงขาชวนกันมา ว่าคับคัง นางแวดล้อมหัวสายว่าใกล้กอง จะตุน้องเมืองล้นโลกกะบาลทั้งเสียธรณีผู้อยู่ใต้ ภายพื้นว่าแผ่นดินนะอินพมฟ้าเทวาผู้ทรงเดชขอให้มาแวดล้อมถวยให้ว่าทรง พรนะ โอ้ยจังว่าคุดนาคน้ำเงาอยู่บาดาลฟังองค์การของเฮียมให้ดวนมา โอ้ยไว้ฝ่าว ทรงสกาวน้ำย้อน สายุมพร ว่าซ้อน ซอง ปมภาพแผ่โอ้ยมันหายให้พายพัง ไพ่นี้ยังบาปังม้วนบาตาบตอนนี้หายเสียงยาสูมีไพ่นี้ตื้อมาหันลือมวนบาขอให้นิราชหายนี่เว้นว่าห่างไกล บัดนี้ได้อุดมเดชมีชัยงามวิไลใสสีกะแต่งเติมเสริมตอง ยิ้มดาวของน้องลน มงคลมหาเลิกเบิกแผ่นป่าโอ้ยลงไต่ใส่แผ่นดินนะ มหาสินเจ้านังอยู่หลักเมืองข้ามีข้ามทินสถานไก่ไก่ นาที่ใสได้น้ำมาฟังป่าวาสา
นี่ครับ
ใหญ่ ทั้งเจ้าไพ่เจ้าทำยาอำคาผู้กล่าวหาขอให้ไว้ว่าปกกระดวนมาอย่ามีสาเยี่ยมนี่นามีใจตอง สังโฆดวงยอดสัพพะขอดบายโอ้ยวอนเกี่ยวว่าวเหนียวถึง สังโฆเจ้าผู้ทรงฤทธิ์อาภิญญาอรหันตาผู้ทรงคุณกะนอบุญหลงลัง มงคลดำน้ำแก้วกีสนาคุมาคามหาอุปคุตโตยอดแก้วโอ้ยแววเหลื่อมคาอานันนะข้าขอนบดอกดอกท้องบาทโทข้า ราธนาบูชาท่าน กะพะมวนโอ้ยมาไก่ คอยไว้ว่าจำงานนำมาคา ว่าขาม ดานนา ข้าท้าทานข้าสีอานนะฤทธิ์บันดาลทรงให้ โอ้ยมันหาย ให้ ไปพังโอ้ยมันหายให้ ไปพังโอ้ โอ้โอ้ นาเรื่อง นา อุปคุตโตมหาเทโรยังยังอุปคุตตังมหาเทรังปิยายายาพันธนังที่ปาเส